Fève Délicieuse Maison Christian Dior หอมแบบไหนติดทนนานหรือเปล่า ดูได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยามรุ่นชา Tea Time วันนี้บีจะมานำเสนออีกหนึ่งแบรนด์น้ำหอมที่ถือได้ว่าเป็น Luxury Brand และก็เป็น Exclusive Line นั่นก็คือน้ำหอมจากบ้าน Maison Christian Dior โดยน้ำหอมตัวแรกที่เลือกมานำเสนอนั่นก็คือ Fève Délicieuse ตัวนี้เป็น Eau de Parfum ในตระกูลของ Oriental แต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องกลิ่น ขออนุญาตเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รู้สึกว่าเพิ่มมูลค่าและเหมาะสมคู่ควรในการเสียราคาระดับนี้ให้กับน้ำหอมตัวนี้นะคะ Fève Délicieuse ตัวนี้เขา create มาตั้งแต่ปี 2015 โดยที่ Le Nez de la Maison หรือก็คือ Monsieur François de Marchi เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมื้ออาหารที่ร่วมแชร์กันกับเพื่อนๆที่ลาโคนัว ก็ต้องการจะสื่อแบบอรรถรสระหว่างมื้ออาหารคาวหวานโดยเฉพาะขนมหวานที่แบบว่ามีไซส์ขนาดใหญ่แล้วก็เอาไว้แชร์กันเนี่ยเขาก็จับอันเนี้ยมาใส่ไว้ในน้ำหอมที่ชื่อว่า Fève Délicieuse โดยที่เลือกพระเอกหรือว่านางเอกต้นๆของน้ำหอมอันนี้ก็คือตัว Fève Tonka คราวนี้เรามาดูกันได้แล้วว่ากลิ่นเป็นสไตล์ไหน เหมาะกับคุณหรือเปล่า ใช่สิ่งที่คุณหาหรือเปล่า บอกว่า Fève Délicieuse เป็นน้ำหอมในโทนของ Oriental ซึ่งมีความอุ่นร้อนเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกมีอารมณ์แบบ aromatic แป้งนิดๆ มีความ dark หน่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความแบบว่าเย้ายวน มีความรันจวนบางๆ แบบหอมจางๆ แต่มีความเข้มข้นและมี character ตั้งแต่โน้ตแรกที่ฉีด คราวนี้เรามาดูกันใกล้ๆ ฉีดครั้งแรกปุ๊บประมาณสัก 15 นาทีแรกเลยเนี่ย โน้ตที่ได้แน่นอนค่ะ มันมี aromatic เพราะว่าเขามีลาเวนเดอร์แล้วก็ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ที่ไหนนะคะ จะต้องเป็นลาเวนเดอร์สายพันธุ์คาร่าซึ่งเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่เข้าใจได้ก็คือไม่ใช่ลาเวนเดอร์สายพันธุ์ไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นสายพันธุ์พิเศษ เหมือนกับ Fève Tonka ที่เขาเลือกมา ก็ไม่ใช่ Fève Tonka ที่จะมาจากไหนก็ได้ในแอฟริกานะคะ จะต้องเป็น Fève Tonka ที่จากเวเนซุเอลาซึ่งก็คือคงจะมีความพิเศษของกลิ่นอยู่นะคะ กลับมาที่กลิ่นแรกของเรา โน้ตแรกที่เป็นโน้ต top ของเราก็คือ aromatic นั่นคือได้กลิ่นลาเวนเดอร์มาชัดเจน มีความเป็นแป้ง มีอารมณ์สากๆมานิดนึง หอมตัวเนี้ยบีจะบอกว่าเขาพาเรา travel ใน 1 ปี คือแบบจบแบบนี้เลยนะ โน้ตตัวแรกที่มันเป็นโน้ต aromatic มันให้ความรู้สึกอย่างที่บอกมีลาเวนเดอร์ใช่ไหมคะ แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเขาพาคุณไปในทุ่ง วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ ตอนฤดูใบไม้ผลิ พอหลังจากนั้นพอความเป็นแป้งความ aromatic ลาเวนเดอร์มันจางลงไปหน่อยนึงแล้ว 15 นาที 20 นาทีผ่านไป dark note ที่ develop ขึ้นมามันก็จะกลายเป็นว่าคราวนี้เขาพาเราไปที่ในสวนดอกไม้สีขาว หน้าร้อน summer แดดเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็คุณก็ไปวิ่งอยู่ในสวนกลิ่นหอมเย็นเย็นรันจวนของดอกไม้สีขาวก็จะมีมะลิลา มีดอกฟรีเซีย แล้วก็เขาบอกว่ามีเชอร์รี่ ซึ่งมันให้อารมณ์อย่างนั้นจริงๆนะ มันให้อารมณ์เหมือนคุณไปปิกนิกในหน้า summer แล้วก็อากาศร้อนแต่ว่าคุณอ่ะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็กัด ผลไม้ที่มีเนื้อแล้วก็น้ำฉ่ำๆประมาณนั้นน่ะก็ได้กลิ่นแบบว่ามีความหอมรัญจวนของดอกไม้ แต่ในขณะเดียวกันมันมีความสดชื่นเล็กๆของเชอร์รี่เข้ามาด้วย หลังจากที่เขาพาเราไปปิกนิกในสวนดอกไม้ระหว่างช่วง summer คราวนี้เขาก็พาเรากลับมาในฤดูของใบไม้ร่วง ซึ่งจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีแดงคุณ imagine นะ เหมือนในหนังเกาหลีเลยอะคือแบบว่าสองข้างทางมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีใบไม้สีแดงๆ เริ่มร่วงลงมาสองข้างทาง เพราะว่ามันให้อารมณ์นึกถึงทุกอย่างที่เป็นแบบสีน้ำตาลไม่ไหม้อย่างแบบมันได้กลิ่นของคาราเมล ได้กลิ่นของ ไม้มีอารมณ์ woody ขึ้นมา คือมันรู้สึกสัมผัสแบบสากๆอยู่ในกลิ่นของ น้ำหอมโน้ต ค่อนข้างจะไปท้ายๆ หลังจากที่ใบไม้ร่วงคาราเมลมา woody มา เขาก็พาเรากลับลงไป ตีลึก dark ในช่วงของ winter คราวนี้เราได้กลิ่นของ fève tonka ถั่ว tonka ที่แบบว่าอัดแน่น ชัดเจน มีกลิ่นของ หนังออกหนังหน่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนอารมณ์ควันควันบุหรี่fumé มีอารมณ์tabac คือ เป็นกลิ่นที่melancholic ปนเปกันไป แยกไม่ออก แต่ว่าเฮ้ยมันมีความลึกลับ มีความ dark แต่ในขณะเดียวกันมันให้ความอุ่นร้อน ภาพให้เห็นเลยว่า นึกถึงตอนที่แบบว่านั่งดื่ม hot chocolate อยู่ตรงหน้าเตาผิงที่กำลังร้อนระอุในฤดู winter แล้วก็ตรงหน้าต่างก็แบบว่า หิมะตกฟืบลงมาอย่างเงี้ย น่ะคือภาพนั้นเลย แล้ว hot chocolate ต้องเป็น dark chocolate ด้วยนะ เพราะมันมีความฝืดเฟื่อนๆแล้วก็มีความสากนิดๆ แต่ว่ามีความหอมกรุ่นของ เตาผิง ไม้เผาขึ้นมา ฉะนั้นเป็น Oriental ที่ออกแนว woody นิดๆ แล้วก็มี floral ตรงเนื้อกลางๆ ออกให้เป็นน้ำหอมที่ดูเหมือนว่าจะมีcharacter ที่ค่อนข้าง strong แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ มันมีความลันจวนมีความเบาของ floral เข้ามากบ มันทำให้แบบว่าเหมือนช็อกโกแลตเลยอะคือ dark chocolate ที่ขมที่ปลายลิ้น แต่ในขณะเดียวกันมันมีความหวานมันอยู่ในตัวเดียวกัน นี่แหละค่ะ Fève Délicieuse ของ Maison Christian Dior คราวนี้คำถามยอดฮิต ติดทนดีไหม คือจะบอกว่าติดทนดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ติดทนที่แบบพีคที่สุดอะ5-6 ชั่วโมงเนี่ยอย่างสบาย ถ้าฉีดเสื้อผ้าก็คืออยู่ได้แค่ 1 วันไม่ได้บอกว่าข้ามคืนข้ามวันอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ยูนิเซ็กซ์ได้ แต่ในความรู้สึกเรามันเป็นน้ำหอมที่ไม่ค่อยเหมาะกับหน้าร้อน มันน่าจะเป็นน้ำหอมที่ในช่วงของอากาศเย็นนิดๆ ก็เนี่ยค่ะ Fève Délicieuse Maison Christian Dior ให้บีมาเล่าหรือมาแชร์น้ำหอมตัวอื่นอีก คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย